สวัสดีครับ ร้านคลองถมพลาซ่าบายปุ๊นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับอินฟราเรด PARD NV 008 ของแท้นะครับ ย้ำว่าของแท้นะครับ ต้องระวังของปลอมด้วย PARD NV 008 ตอนนี้ปลอมเกลื่อนเลยนะครับ ของแท้นะครับก็จะขายกัน 20,000 กว่าทุกเจ้าเลยนะครับเพราะทุนมาก็ไปขู่เข้าไปครับ18,000 กว่าเข้าไปแล้วนะครับ สิ่งที่แถมมานะครับก็ของตัว PARD 08 เนี่ยนะครับ ก็มีตัว PARD นะครับ ฐานชาร์จนะครับ น็อตตัวไขนะฮะน็อตยึดรางตัวไข มีกล่องนะครับ มีสายชาร์จ USB นะครับ มีคู่มือนะครับ แล้วก็มีกล่องใส่มีกระเป๋าใส่ให้ มีตัวรางนะครับ ราง สิ่งที่ผมจะแถมเพิ่มให้ก็คือชุดฐานชาร์จไฟบ้านกับ ฐานชาร์จของไฟฉายอัลตราไฟนะครับ มันใช้ด้วยกันได้นะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงลูกเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พนักงานจับนะครับ เดี๋ยวผมก็จะคุยไปด้วยหยิบไปด้วย ทีนี้นะครับ PARD นะฮะ PARD NV 008 เนี่ยนะครับ มันดีกว่า NV 007A ยังไงก็คือ ตัวถ้าเป็น NV 007อ่ะ มันจะไม่มีเส้นเล็ง แต่ PARD NV 008นะครับ มีเส้นเล็งด้านในนะครับ แล้วก็ สามารถเพิ่มการยึดจับพวกเลเซอร์ไฟฉายเพิ่มตรงนี้ได้ เพราะตัวนี้มีรางกว้าง 20 มิลให้นะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ มีตัวยึดรางก็คือนี่เรามีแถมมาให้นะครับ ดูก่อนนะฮะรางตัวนี้นะฮะจับได้ตั้งแต่ 10 มิล 11 มิล 15 มิลจนถึง 20 มิลเลย เพราะตัวนี้มันคลายเข้าคลายออกได้เห็นไหมมันเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ การจับรางก็ง่ายเห็นไหมฮะมันมีตัวรับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ แล้วก็ทาบลงไป เห็นไหมครับ มันจะเข้ารูพอดีเลย เห็นไหมฮะ พอเข้ารูปุ๊บเราก็จะมีน็อตแถมให้เห็นไหมครับ9น็อตเนี่ย ไปยึดในรูนี้ได้เลยนะฮะแล้วไขนะครับ ตัวไขแล้วก็มีพร้อมเนี่ยน็อตยึด มีน็อตยึดให้3ตัว เราจะยึดจุดไหนก็ได้นะครับ รางสามารถสลับได้นะฮะจะเป็นยังไงก็ได้นะฮะจะสลับอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เราชอบเลยนะครับ วางก่อนนะฮะ แล้วก็ชาร์จกับ USB นะครับ USB ก็พวกมือถือเรานึกออกไหมฮะ เนี่ย มือถือเราก็จะมีตัวชาร์จที่มันถอดได้แล้วเอาตัวนี้ไปเสียบ จะชาร์จกับคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับนี่สายชาร์จ USB ก็แถมให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดตรงนี้นิดนึงนะฮะเดี๋ยวขอหาเหรียญบาทแป๊บหนึ่งนะครับ เจอแล้วนะครับ เห็นตรงนี้ไหมฮะ เอาเหรียญบาทไขนะฮะไขง่ายเห็นไหมครับ หมุนแล้วก็ออกมาเลย นี่ครับใส่เมมนะครับแล้วก็เสียบชาร์จนะครับตรงนี้ได้เลย หรือจะเสียบต่อคอมพิวเตอร์ครับสายต่อคอมพิวเตอร์ก็ได้หมดเลยนะครับ เปิดง่ายนะฮะ ทีนี้ตัวนี้นะครับมีทั้งปรับหลาหน้านะครับเนี่ย กับปรับหลาตาหลังนะครับ ง่ายมากเลยลูกเล่นนะครับ จะสอนวิธีละจุดนะครับตัวนี้คือตัวระบบอินฟราเรดนะครับ มันยืดเข้ายืดออกได้นะครับในการ ดึงแสงนะครับของอินฟราเรดแต่ว่าเราไม่ต้องใช้มันหรอกปิดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะดูทุกปุ่มเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ปุ่มเปิดปิดนี่คือตัวนี้นะฮะตัวนี้นะครับเปิดปิดสวิตช์ตัวนี้นะฮะ ทีนี้ ปุ่มต่อไปนะครับคือปุ่ม เลเซอร์มันจะมีเลเซอร์ด้วยนะฮะก็คือปุ่มนี้เดี๋ยวผมใส่ฐานดีกว่าแล้วลองให้ดูนะครับ แกะก่อน นี่ฐานนะครับฐานของมันนะครับมันจะมีตัวปิด แล้วก็เปิดออกนะครับ แปะไว้นะฮะ ใส่เข้าไปนะครับนี่นะฮะ ตามนี้นะฮะเอาหัวหมุดที่แกะไอ้เทปดำออกใส่เข้าไป แล้วก็ปิดฝามันนะครับ ฐานมันจะยันหน่อยนะฮะ แล้วก็ดังนั้นมือหนึ่งนะครับแล้วก็ปิดไป แล้วกดตัวนี้ค้างนะฮะตัวนี้คือปุ่มเปิดปิดนะครับ เห็นไหมติดขึ้นมาแล้วเห็นไหมคำว่าผ่านเห็นไหมข้างในเห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมเห็นนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ผมไม่รู้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าเส้นเล็งนะฮะมันจะมีเส้นเล็งอยู่ข้างในนะอาจจะมองไม่ชัดนะครับ ปุ่มแรกจะสอนนะฮะสอนเลย ปุ่มแรกเนี่ยคือปุ่มเลเซอร์นะครับ เห็นไหมฮะเห็นเลเซอร์ไหมฮะ กดปิดกดเปิดนะครับ ง่ายมากนะฮะ ปุ่มเมนูเนี่ยปุ่มเมนูเนี่ยนะครับตรงเนี้ยคือปุ่มเลเซอร์นะครับ ทีนี้นะครับ สอนแล้วนะฮะปุ่มเปิดปิดปุ่มเลเซอร์นะครับ แล้วทีนี้เราจะเลือกลูกเล่นในเมนูเราทำยังไงนะครับ ก็ให้กด ก็ปุ่มเดิมนะครับกดปุ่มเมนู นี่นะฮะนี่นะครับให้ดูช้าๆนะ กดเมนูปุ่มเมนูเนี่ยค้างไว้นะครับ ค้างเลยนะฮะกดค้างไปเลยนะครับค้างแล้วปล่อยนะครับ พอค้างแล้วปล่อยปุ๊บเราก็เลือกเมนูโดยการกด IR เดี๋ยวนี้ นี่นะฮะ กดเลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะเพื่อจะเลือกโหมดเมนูเลือกโหมดของที่เราต้องการนะครับ พอเราเลือกโหมดที่เราต้องการแล้วเราก็กด ตัวนี้โอเครูปธงเนี่ยนะฮะเป็นปุ่มโอเคคือปิดการทำงานเรียบร้อย ปุ่มแว่นขยายนี่คือปุ่มอะไร ปุ่มแว่นขยายนี่คือปุ่มซูมเข้าซูมออกเนี่ยนะฮะปุ่มแว่นขยายเนี่ยคือปุ่มซูมเข้าซูมออกนะครับ ทีนี้การจะเปิดปิดระบบอินฟราเรดทำยังไง ให้กดตัว IR เนี่ยค้างไว้นะครับ จะเปิดปิดระบบอินฟราเรด กด IR เนี่ยค้างไว้ พอกดค้างมันเปิดระบบอินฟราเรดแล้วกดไปเรื่อยๆมันจะเปลี่ยนโหมดอินฟราเรดไปเรื่อยๆจนกลับสู่โหมดธรรมดากับตัว IR เนี่ยครับ การปรับแต่งเส้นเล็งนะทีนี้ผมพูดถึงการปรับแต่งเส้นเล็งนะฮะเส้นเล็งนี้ตัวนี้มีหลายแบบนะเส้นเล็งนะครับ ก็เราก็เข้าไปปุ่มเมนูเนี่ยเมนูเหมือนเดิม แต่เลือกนะฮะให้เลือก หัวข้อ Reticle Adjustment นะครับ Reticle Adjustment นะฮะ พอปรับเสร็จนะครับ ก็กดโอเคเพราะตัวนี้เป็นปุ่มปิดการทำงานเข้าหลักกลับสู่เมนูหลัก ปุ่มโอเคเนี่ยพอปรับเส้นเล็งอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็กดโอเคตัวนี้นะครับผม ทีนี้นอกเหนือจากนี้เราก็ศึกษากันหน่อยนะฮะเพราะว่าลูกเล่นมันก็เยอะพอสมควรอยู่นะครับ แต่ก็เล่นไม่ยากหรอกครับนะฮะนี่เปิดอยู่นะฮะผมกดปิดก่อนกดตัวนี้ค้างไว้ แต่ด้วยแสงมันจ้านะครับ มันก็อาจจะไม่เห็นเส้นเล็งนะครับ ตัวนี้มีเส้นเล็งนะฮะมีเส้นเล็ง ส่วนตัวนี้ถ้าไม่ได้ชาร์จก็ปิดไว้นะครับ ปิดนะฮะ ไม่ยากเนาะ ก็ลองศึกษาดูนะครับอันนี้เป็นยางนะ เป็นยางนิ่มๆนะฮะกระแทกตาก็ไม่เป็นไรนะครับ พวกนี้อินฟราเรดพวกนี้นะครับ ระยะไม่เกิน100 เมตรหรอกนะครับ พวกนี้ บางคนก็ไปพูดเซเวอร์แล้วโอ้สองทีเป็นพันเมตรไม่ใช่หรอกครับ พวกนี้ไม่เกิน100 เมตรนะครับ ย้ำว่าของแท้นะฮะของแท้นะครับ ของแถมมากมายเลยนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนก็ถามได้นะครับ ตัวนี้ก็ถามลูกเล่นมันเยอะนะครับ ผมก็บอกได้แค่คร่าวๆเพราะว่าลูกเล่นมันเยอะกว่านี้นะครับ มันจะมีเข้าแอปเข้าอะไรอีกนะครับ บางคนอัดวิดีโอจากตัวเนี้ย ผมว่า เสียงมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ภาพมันโอเคแหละแต่เสียงอาจจะไม่ค่อยดี ถ้าเราคิดจะอัดวิดีโอนะครับ เราต่อ scope cam ดีกว่า เราใช้กับ ถ่ายวิดีโอจากโทรศัพท์เรานะครับ จากมือถือเราต่อ scope cam มันจะง่ายกว่านะครับ ก็สนใจก็โทรหาทักหากันได้นะครับ ของแท้นะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ